พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ วัดพระโต ตั้งอยู่บ้านปากแซง ตำบลพะลาน อำเภอนาตาล จังหวัดอุบล พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ที่เก่าแก่และมีความศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่เคารพบูชาของประชาชนคนไทยและประชาชนจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เลื่อมใสศรัทธากราบไหว้บูชาตลอดมา จนกลายเป็นประเพณีที่สำคัญ ในการนมัสการพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ ระหว่างวันขึ้นเก้าค่ำฮอดวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามของทุกปี และจะมีประชาชนจากทั่วสารทิศทั้งไทย ลาว ได้มานมัสการจำนวนมาก ประวัติการสร้างพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ บ่มีหลักฐานที่แน่ชัด มีเพียงการบันทึกจากคำบอกเล่าของคนแก่ ซึ่งได้เล่าสืบทอดกันมาว่า มีกษัตริย์สมัยขอมพระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่าพญาแขวเจ็ดถัน ได้เสด็จล่องเรือลงมาตามลำแม่น้ำโขงในหน้าฝน พอฮอดบ้านปากแซงก็ค่ำลง จึงได้หยุดประทับแรมหนึ่งคืน วันรุ่งขึ้นพระองค์ได้เสด็จขึ้นไปยังหมู่บ้าน และได้พบกับเจ้ากวนของหมู่บ้านในสมัยนั้น พญาแขวเจ็ดถันได้ตรัสถามถึงประวัติของหมู่บ้าน เจ้ากวนได้เล่าให้ฟังว่า บ้านนี้มีหาดสวยงามกว้างใหญ่ ในหน้าแล้งหาดทรายจะโผล่ขึ้นเหนือผิวน้ำ และหาดทรายแห่งนี้มีสิ่งประหลาดอยู่คือ ถ้าปีใดหาดทรายโผล่ขึ้นเหนือผิวน้ำระหว่างหมู่บ้าน ประชาชนจะอยู่เย็นเป็นสุข เมื่อพระองค์ได้ทราบก็เกิดความศรัทธาในใจว่า สักวันหนึ่งจะต้องย้อนกลับมาสร้างหมู่บ้านแห่งนี้ให้เป็นเมือง ในราวปีหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ พระองค์ก็ได้เสด็จมา พร้อมด้วยข้าทาสบริวารเป็นจำนวนมาก เมื่อเสด็จมาถึง พระองค์จึงได้มอบให้เจ้าแสงเป็นคนควบคุมการก่อสร้าง พร้อมกันนี้ก็ได้สร้างพระพุทธรูปขึ้นองค์หนึ่ง ซึ่งสร้างแล้วเสร็จเมื่อประมาณปีหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ และขนานนามว่า พระอินทร์ไชยโฉม ต่อมาเรียก พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ เมื่อเจ้าแสงถึงแก่กรรมลง ชาวเมืองได้สร้างหอหลักเมืองขึ้น เพื่อเป็นอนุสรณ์และขนานนามว่าหอแสง ต่อมาวัดแห่งนี้ก็ขาดคนบูรณะ และกลายเป็นวัดร้าง จนกระทั่งเวลาผ่านไปหลายร้อยปี ควาญช้างในหมู่บ้านนี้ได้ไปพบพระพุทธรูปองค์ดังกล่าว และได้บอกบุญชาวบ้านมาร่วมกันบูรณะวัดนี้ขึ้นมาอีกครั้ง และต่อมาจึงเปลี่ยนชื่อวัดเป็น วัดพระโต และจากหลักฐานการบูรณะวัดพระโต ในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด พระครูกุพร้อมชาวบ้านได้ร่วมมือกันก่อสร้างวิหาร โดยว่าจ้างช่างชาวยวน ใช้เวลาสร้างสามปี และจารึกไว้ที่วิหารว่า ข้าพเจ้า พระครูทองกุศกรสมภาค วัดกลางเขมราฐ มีท่านพระครูกุ เป็นประธานพร้อมด้วยข้าพเจ้าทั้งหลาย ทั้งกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ได้พร้อมใจกันบริจาคเงิน สร้างวิหารพระเจ้าใหญ่ปากแซง ในห้าหมู่บ้าน คือบ้านปากแซง บ้านนาทราย บ้านพะลาน บ้านบก บ้านทุ่งเกี้ยง ได้จ้างคนอานามเวียดนาม เป็นเงินเจ็ดร้อยบาท สร้างเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ฮอดปี สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อจากอดีตฮอดปัจจุบัน ยังเป็นศูนย์รวมดวงใจชาวไทยลาวสองฝั่งโขง เชื่อมโยงสู่ความเจริญทางด้านประเพณีอันดีงาม ให้ชนรุ่นหลังได้สืบสานต่อไป บ่มีวันเสื่อมคลาย